ก็จะเป็นเนื้อนะครับได้มาก็ใส่ถุงท้อนหลายถุงอยู่ นี่ครับ เริ่มขึ้นเขียวนะครับอันนี้ก็น่าจะหมักทั้งหมดนะนี่ ก็ดับแรกนะครับเราก็จะมาหั่นนะครับหั่นก่อนเนาะ นี่ หั่นให้มันบางๆนะครับหั่นให้มันบางๆนะครับ ก็ซอยตามแนวตาม นะครับ อันนี้น่าจะเหนียวพอตัวครับนี่ นะครับแล้วก็เราจะไปอบกันนะ จะไปอบกัน นี่ อืม เนี่ยครับแล้วก็หั่นหั่นก่อนนะครับหั่นแล้วก็ก็จะใส่หม้ออบกันนะ เดี๋ยวเราก็เอาหม้อนะครับมาวางนะ เราจะอบกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็จะอบกันนะ นะครับหม้อที่ใช้วันนี้จะเป็นตัวนี้นะครับหม้อเป็นตัวเอ่อ สมาร์ทโฮมนะ สมาร์ทโฮมนะครับ สมาร์ทโฮมหม้อเป็นหม้อสมาร์ทโฮม ปรุงเครื่องก็เราก็จะใส่แค่นะครับ เครื่องปรุงรสเรานะครับเราชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลยนะครับ เราก็จะโรยใส่เลยนะครับเพื่อน ตัวนี้ผมใช้มาหลายตัวแล้วนะครับประมาณ ตัวที่ห้าแล้วมั้งนะครับแบรนด์เนี้ยครับแบรนด์แบรนด์สมาร์ทโฮมเนี่ยก็ถือว่าใช้ดี อันนี้ผมเอามาใช้ทำกินอยู่ที่หอนะครับตัวนี้อันนี้ทำสดๆให้ดูเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นซี่โครงนะ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำมันหอยนะครับเพราะว่าถ้าใส่น้ำมันหอยมันจะไหม้นะเราใส่แค่นี้ใส่แต่เกลือพอ เนื้ออะไรก็หมักได้ครับเพื่อน สินค้าอยู่ในตะกร้าตัวนี้สมาร์ทโฮม ไปใส่เข้าไปเลย มาครับหลังจากเราใส่หม้ออบเสร็จนะครับ เราจะไปทำอ่า พริกผงนะครับรอครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่พริกผงลงไปนะครับผม
ไปนะครับเรากินเยอะก็ใส่เยอะนะครับ กินนิดหน่อยก็ใส่นิดหน่อยนะ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสตัวนี้นะครับ ก็คือ จะใส่น้ำตาลเล็กน้อยก็ได้นะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้คือผมปรุงแล้วนะครับ ผมใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะเพื่อน นี่ครับ ชูรสเรานี่แหละด้วยนะใส่เยอะก็อร่อยเยอะ ใส่น้อยก็อร่อยเยอะน้อยนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็จะเป็นตัว อ่า น้ำปลานะครับ ตัวนี้ ใส่นิดเดียวก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเทคนิคก็คือใส่น้ำปลาเข้าไปนิดเดียวก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่เยอะนะ นี่ อ่าครับ ใส่เข้าไปนิดหน่อยนะครับถ้ามันคลุกคลิกนะครับ ใส่แล้วก็ชิมดูนะครับใส่ไปด้วยชิมไปด้วยนะครับเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ชิมดูก่อนครับว่าอร่อยหรือเปล่าครับ อือหือ อ่ะ พอดีครับออกเค็มแปร่มแปร่มนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราเราใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วเราใส่น้ำเปล่านิดหนึ่ง อ่ะแค่นี้ก็เสร็จนะครับเนาะนะครับ พิมพ์พริกผงแล้ว ครับ มาจังหวะที่เรารอเนื้อนะครับเราก็เตรียมเขียงเตรียมมีดนะครับ แล้วก็เตรียมจานนะครับเพราะเนื้อก็น่าจะสุกพอดีนะครับ ก็ไม่ต้องย่างให้มันแห้งมากนะครับเพราะว่าแห้งมากมันจะกรอบไปมันจะไม่นิ่มนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับฉ่ำๆนะครับ เนี่ยเราก็จัดใส่จานให้เรียบร้อยนะครับ กินเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับผม กินได้หลากหลายนะ เอามาเรียงเอามาหั่นได้สวยนะ เราจะกินเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆกัดเลยก็ได้เหมือนกันนะก็อร่อยได้ อีกอรรถรสหนึ่งเหมือนกัน วันนี้ผมมาหั่นให้มัน ดูแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยเนาะนะครับเหมือนเราทำคลิปนะ ปกติก็จะ กินเลยนะครับเนี่ย ก็มาหั่นให้มัน ชิ้นพอดีคำนะครับบางครั้งแต่ถ้าเนื้อเหนียวมากๆนะครับก็ให้เราหั่นชิ้นเล็กๆนะครับแต่ถ้าเนื้อมันนุ่มพอครับ ก็ให้เราหั่นชิ้นพอประมาณนะครับเนาะ ทีนี้ทั้งนั้นนะครับการทำกับข้าวเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรตายตัวหรอกครับมันอยู่ที่สไตล์ใครชอบแบบไหนนะครับเนาะ ผมไม่ชอบอะไรที่มัน ตายตัวต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะครับเนาะใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะครับมันมันไม่มีอะไรตายตัวหรอกนะครับสูตรใครสูตรมันเนาะ เราจะหั่นประมาณนี้นะครับ นี่ครับสวยนะครับเนื้อยังแดงๆฉ่ำๆนิดนึงนะครับอร่อยครับเนี่ย เนี่ยครับผม อือหือ ได้กลิ่นเพื่อนๆหอมมาก ครับนี่ครับคู่พริกผงนะเพื่อนครับ เข้ากันมากๆครับ ผมจะบอกให้ครับ นี่ครับ เข้ากันดีเลยแหละครับ ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆนะอืมเพื่อนๆนะครับ ของผมมาครับนี่ครับพูดแล้วข้าวสวยมาเลยครับเพื่อนครับ คลิปนี้ก็กินข้าวกันครับ ต่อกับการกินข้าวเลยเพื่อนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปดีและมีประโยชน์ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม